ทันทีที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีพ้นสภาพพร้อมคณะรัฐมนตรีบางส่วนการเปิดซื้อขายหุ้นช่วงบ่ายติดลบขณะที่นักวิเคราะห์หลักทรัพย์เชื่อส่งผลให้รัฐบาลขาดเสถียรภาพการจัดตั้งรัฐบาลหรือจัดการเลือกตั้งต้องพบอุปสรรคตลอดปี
จะ เป็นคนอ่าน
จี ดี พี โตเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดต้องพึ่งพาภาคส่งออกและการท่องเที่ยว รายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันที่ไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งและไม่ได้อยู่ในคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์หนึ่งสามารถทำงานต่อได้มีด้วยกัน ยี่สิบห้า คน โดยมีรองนายกรัฐมนตรีที่เหลือ สาม คน คือนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล นายพงเทพเทพกาญจนา และนายยุคลลิ้มแหลมทอง ล่าสุดมีรายงานว่าคณะรัฐมนตรีมีมติให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้ว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝางสั่งย้ายผู้ป่วยกลับขึ้นอาคารหลังใหม่รองรับแผ่นดินไหวได้ขนาด เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ หลังประเมิน after shock น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติและเต็นท์อพยพร้อนอบอ้าวกระทบผู้ป่วยด้านรัฐมนตรีคมนาคมสรุปความเสียหายแผ่นดินไหวภาคเหนือกว่าร้อยล้านบาทสั่งเร่งซ่อมแซมถนนสาย หนึ่งแปดแปด
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี